สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> คือแบบว่าอยากจะมาพูดซะหน่อยนะครับสำหรับรีวิว The X-Files Season 6 นะครับ คือมันเป็นรูปแบบใน box set นะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสไปดูร้านboomerang มานะ คือก็กะไปดูเฉยๆกะไม่ได้ซื้ออะไรนะ แต่ผมไปเห็นในด้านของซีรีส์นะครับ ซึ่ง โอ้โห ทำให้ผมแบบว่าอึ้งไปเลยอ่ะ 3 วินะครับสำหรับเรื่อง The X-Files season6 กับ season7 นะ ที่จริงซีซั่นอื่นเขาไม่ได้ลดนะครับ แต่season6 กับ 7 เนี่ยคือลดแบบ โอ้โห กระหน่ำมาก คือบอกเลยแล้วกันนะว่าลดเหลือแค่ 99 บาทเท่านั้นนะ ถ้ามองในด้านของซีรีส์ฝรั่งเนี่ย 99 บาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคือแบบว่าด้วยที่มันมาในรูปแบบของ box set แล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ แต่เขาเอามาลดตั้ง 94%หลังจากที่ผมคิดเลขมาแล้วนะครับ ประมาณ 94%นะ ถือว่าโอ้โห ลดเยอะมากเลยนะครับ ก็ราคาปกมันราคาประมาณ 1,590 นะ แต่ซื้อมาแค่ 99 บาทเท่านั้นนะ ซึ่งผมได้ถามพนักงานนะครับว่าโปรเนี่ยหมดถึงตอนไหนนะ โปรอ่ะหมดถึงประมาณ 31 ตุลานะครับ นั่นก็คือสิ้นเดือนนั่นเองนะครับก็ไปลองดูกันได้นะครับที่ร้านboomerang นะครับ ทุกสาขาเลยนะ ถ้าเป็นในพวกของซีรีส์นะ เท่าที่เห็นนะครับ ผมเห็นว่าแค่ลดแค่season6 กับ 7 เท่านั้นนะ ส่วนซีซั่น 3 4 5 9 อย่างเงี้ยคือแบบจะเป็นในราคาที่แบบว่า 300 400 นะครับคือไม่ได้ลดทุกซีซั่นนะ แต่ที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือไม่มีseason1นะ คือเรื่องซีรีส์ The X-Files เนี่ยผมไม่เคยดูมาก่อนนะ คือเคยได้ยินเรื่องเล่าเคยได้แบบว่าฟังมาบ้างหรือรู้จักมาบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยซีรีส์ The X-Files มีประมาณ 11 ซีซั่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าดังอยู่เหมือนกันนะ แล้วตอนที่ช่อง 7 ก็เอามาฉายก็ดังเปี้ยงไม่แพ้กันนะ ถึงแม้จะฉายตอนบ่ายก็ตามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องดูกันนะว่าซีรีส์ The X-Files เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งผมลองแกะดูไปแล้วรอบนึงเนี่ยก็ดูสภาพ <laughs> ก็มันจะมาลองดูอีกรอบนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โห คุ้มจริง <laughs> แต่เสียดายไม่มีซีซั่น1นะถ้ามีซีซั่น1นี่ผมคิดว่าโอเคเลยนะ ก็ถือว่ามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะแกะไปเลยแล้วกันนะ เอาละครับผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูกล่องกันเลย season6 ของเรานะครับนี่จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ นี่ The X-Files season6 ของเรานะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ นี่ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยตามนะแต่ผมรู้จักอย่างดีนะครับเพราะว่า เพราะแม่ก็เคยดูหรือเคยเล่าเหมือนกันนะผมเคยดูแบบบูวี่มาภาคหนึ่งนะเคยดูมาอยู่นะครับนี่ season6 นะ มาดูข้างในกันเลย มันเป็นแบบว่าปกสวมนะครับนี่แบบว่าโอ้โหเหมือน box set เลยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าของฝรั่งก็จะทำแบบนี้อยู่แล้วนะ ที่จริงอันนี้มันเป็นของ dvd ของสากลนะทางหลังก็จะรู้ดีมันจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยอันนี้คือแบบว่าน่าจะเป็นไม่กี่เรื่องนะครับถ้าเป็นในจำพวกของซีรีส์ฝรั่งเนี่ยที่จะมีพากย์ไทยแถมมาด้วยในของส่วนของ dvd สากลนะ คือส่วนใหญ่อะถ้าเป็น Game of Thrones Gotham 24 The Flash อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำแยกเป็น dvd พากย์ไทยหรือแบบ dvd Auto Play เท่านั้นนะแต่บางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นบอลนะถ้าผมจำไม่ผิดคือบอลกับเนี่ย DF5 เนี่ยคือจะมีพากย์ไทยแถมมาด้วยถึงคุณภาพเสียงจะเป็น 2.0 ก็ตามนะแต่แบบโอ้โห คือดีมากเลยครับแล้วก็มีซับไทยมีพากย์อังกฤษนะครับนี่ ประมาณนี้นี่เองนะ ส่วนข้างในนะครับก็นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคือจะมีทั้งหมด22ตอนนะครับโดยประมาณ4แผ่นแรกเนี่ยจะแบ่งเป็นละ4ตอนส่วน2แผ่นสุดท้ายจะเป็น6ตอนนะ นี่ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นี่เองเดี๋ยวผมไม่ขอเปิดข้างในนะข้างในก็จะเป็นรูปแผ่นนะมันก็แบบว่าแบ่งๆกันไปนะคือแบบสวยมากนะนี่มันจะเป็นชั้นแบบนี้นะ นี่คือแบบเหมือนเป็นพับอะเป็นแบบพับนี่เปิดมาก็จะเจออย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้นี่เองนะครับสำหรับ The X-Files Season 6 นะครับนี่ เสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มี season 1นี่แหละคือแบบว่าสวยงามมากเลยนะครับคือแบบว่าโอ้โห ไม่คิดว่าจะลดขนาดนี้นะคือผมก็เพิ่งรู้อ่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าร้านboomerang นานนะคือเข้าไปดูแค่ในเว็บเฉยๆว่ามีอะไรออกใหม่บ้างนะ รีวิวเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับใครเคยซื้อเรื่องนี้มาบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะที่จริงมันเป็นแบบว่า box นะ box collection คือตอนนั้นอ่ะเมื่อปี 59 นะครับแคทลิกเขาทำมาครบเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มีซีซั่น10ซีซั่น10 กับ 11 ก็เป็น box set เหมือนกันแต่จะไม่มีพากย์ไทยพ่วงมาด้วยนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป